โอ้โหสวัสดี สองพันเก้าร้อย คนด้วยครับผมสวัสดีครับ ครับมากเกินคาดผมก็เกินผมก็เกินความคาดหมายมากๆครับ เกินความคาดหมายแบบเกินความคาดหมายมากมากมากๆว่าไม่คิดว่า ในงานที่เราพยายามที่จะรังสรรค์ไปหรือว่าที่เราพยายามที่จะแบบ ทำออกมาอะไรเงี้ยมันจะทำให้ทุกคนแบบ มันจะทำให้ทุกคนแบบชอบขนาดนี้อะไรเงี้ย ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมพยายาม มากๆคือแบบว่าเหมือนตั้งใจทุกนาทีที่ที่ที่ทำแบบว่าเหมือนแบบ ทุกคนเชื่อไหมว่าผมแบบ ทุกคนแบบเรื่องในสู่อ้อมกอดอะในตั้งแต่ขับรถไป ขับรถไปก็คิดคิดตลอดว่าต้องทำอะไรต่อวะทำอะไรต่อทำอะไรบ้างมาฉากนี้มันจะเป็นไงผมคิดฉาก ต่อฉากเลยครับว่ามันต้องทำไงบ้าง ทุกอย่างอย่างที่ตั้งใจทำไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้าไม่ได้ทำเพื่อจะให้ทุกคนมองว่าดีหรือไม่ดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจทำตั้งใจทำเพื่อจะมอบ เหมือนมันเป็นของขวัญให้กับคนโคราชอะ แล้วพอเราไปถึงใช่ปะ เราตั้งใจตั้งใจมาพอเราไปถึงปุ๊บ เราได้ไปไหว้ย่าโม อ้าวเอาก่อนเลยหนึ่งพอหนึ่งปุ๊บต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ร่วมแสดงกันในคืนสู่อ้อมกอดอย่างแรกขอขอบคุณ พ่อสอนรักเพชรวิเชียร คุณพี่ต้อมทานทองที่ ไว้ใจให้ผมเป็นผู้กำกับการแสดงในครั้งนี้ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณถึง ทุกๆคนเลยศิลปินพี่น้องชาว โคราช ที่ได้มาร่วมร่วมการแสดงกันก็คือทุกคนให้เกียรติกันให้เกียรติซึ่งกันและกันมากๆน่ารักและนิสัยดีกันทุกคนจนทำให้รู้สึกว่าอยากจะไปเล่นโคราชบ่อยๆเพราะว่ามีเพื่อนๆศิลปินที่ดีมากๆแล้วก็ได้ไปเจอพี่น้องชาวโคราชที่ที่หน้าลานแม่ย่าโม